ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าประเทศจีนน่ะพวกเขาเข้ามามีบทบาทอิทธิพลมากมายในชีวิตของพวกเราคนไทยมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้น่ะใครจะรู้หรอครับว่าพวกเขาเองก็กำลังเผชิญกับปัญหาที่แม้แต่สหรัฐอเมริกา หรือพวกเราเองก็อาจจะต้องอึ้งเลยทีเดียวครับ มันไม่ใช่เรื่องของสงครามแต่อย่างใดหรือว่าเรื่องการเมืองนะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ในบ้านของพวกเขาน่ะตอนนี้น่ะกำลังที่จะก่อกระแสเงียบครับ ที่มันอาจจะสะเทือนเศรษฐกิจจีนได้ทั้งระบบเลยทีเดียว เราเองนะครับก็คงเคยเห็นภาพตำรวจจีนเข้าสลายการชุมนุมประท้วงตามเมืองใหญ่ๆมาแล้ว แต่ว่าครานี้มันต่างออกไปนะสิครับ รัฐบาลจีนนั้นพวกเขากำลังเจอเข้ากับศัตรูที่จับต้องไม่ได้ นั่นก็คือกระแส '摆烂 หรือปล่อยมันเน่านั่นเองครับ ซึ่งเป็นกระแสของกลุ่มหนุ่มสาวชาวจีนที่รู้สึกไม่พอใจกับชีวิตในสังคมความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้คำว่า '摆烂 นะครับ มันไม่ใช่แค่คำติดปากในโซเชียลมีเดีย แต่ว่ามันสะท้อนถึงความรู้สึกหมดไฟของคนรุ่นใหม่ครับ ที่พวกเขาน่ะมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง ไม่ว่าพวกเขาจะทำงานหนักแค่ไหน พวกเขาก็ไม่มีวันที่จะไขว่คว้าความฝันได้เลย พวกเขาจึงได้แต่ปล่อยวางครับ ไม่ดิ้นรน ไม่แข่งขัน ไม่แคร์กับอะไรทั้งนั้น และในเดือนมีนาคมปี 2022 นะครับ ยอดวิวคำว่า '摆烂 บนเว็บไหวป่อนะครับ มันก็พุ่งไปกว่า 91 ล้านครั้งเลยทีเดียว ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ มันก็เลยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆ เพราะปกติแล้วรัฐบาลจีนน่ะ พวกเขาจะเซ็นเซอร์ทุกอย่างที่มองว่ามันเป็นภัยคุกคาม แต่ว่า '摆烂 น่ะ มันกลับดังเป็นพลุแตกซะอย่างนั้นล่ะ แสดงว่าคนจีนจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกันนี้อยู่ แม้แต่ประธานาธิบดี สีจิ้นผิงนะครับ ก็ยังต้องออกมาขอร้องให้คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่น่ะอย่าเพิ่งท้อกันเลยนะ เพราะ '摆烂 น่ะกำลังจะเป็นระเบิดเวลาที่อาจจะทำลายเศรษฐกิจจีนได้ และถ้าเกิดคนรุ่นใหม่นะครับไม่มีงานทำไม่สร้างครอบครัว ไม่เสียภาษี ใครล่ะจะมาขับเคลื่อนประเทศจริงไหมแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าจุดเริ่มต้นของปัญหานี้น่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ 44 ปีก่อนเลยทีเดียวครับทุกท่าน และมันก็เกิดขึ้นจากนโยบายลูกคนเดียวนี่แหละครับ ที่ทำให้ประเทศจีนนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตประชากรสูงวัยอย่างหนักตอนนี้นะครับ ที่จีนเองก็มีคนแก่เยอะแยะ แต่ว่าคนหนุ่มสาวน่ะน้อยลงเรื่อยๆครับ แล้วทำไมคนรุ่นใหม่พวกเขาถึงหมดหวังขนาดนี้นะ และที่จีนน่ะจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หรือเปล่า แม้ว่าเทรนด์นี้นะครับมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในปี 2012 แล้วก็ตาม แต่เรื่องราวของความไม่พอใจนี้น่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะครับ มันเป็นเหมือนกับปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดขึ้นจากนโยบายหลายอย่างเลยของจีน ถ้าเราย้อนกลับไปในตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ในปี 1993 บริษัท New Oriental Education ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนด้านการศึกษาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศจีนครับ และมันก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง จนขึ้นแท่นเป็นบริษัทเอกชนด้านการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในจีน แถมยังไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี 2006 อีกด้วย และตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงในปี 2020 จริงๆ แล้วนะครับ ภาคการศึกษาพิเศษนี้เนี่ยมันก็เริ่มเติบโตมาตั้งแต่ในช่วงปี 1990 แล้วครับ และในช่วงเวลาแค่ 10 กว่าปีนี่แหละครับ บริษัทใหญ่ๆ หลายเจ้ารวมถึง New Oriental นะครับก็ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว จนถึงขั้นออกหุ้นกันมากมาย ก่อนที่ New Oriental นะครับจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปี 2004 มันก็มีรายงานว่าขนาดของตลาดการศึกษาในจีนนั้นน่ะมันก็อยู่ที่ประมาณ 580 ล้านหยวนเลยทีเดียว หรือราวๆ 72 พันล้านดอลลาร์ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าตลาดการศึกษาพิเศษนั้นน่ะมันกำลังเฟื่องฟูแบบสุดๆเลย แล้วมันก็ได้สร้างงานให้คนงานมากมาย มีการประมาณการว่าอุตสาหกรรมการศึกษาพิเศษที่ทำกำไรมหาศาลนี้ เคยจ้างคนงานถึง 10 ล้านคนเลยทีเดียวครับทุกท่าน แต่ที่เราต้องใช้คำว่าเคยนั้น มันก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่จีนทำกับอุตสาหกรรมนี้ในปี 2021 นะครับ มันได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก จนลบล้างข้อมูลหลายพันล้านดอลลาร์ออกจากตลาดหลักทรัพย์ บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ก็สูญเสียมูลค่าไปถึง 80-90% คนเป็นหมื่นๆคนนะครับต้องตกงานลง และที่สำคัญที่สุดเลย มันทำลายอุตสาหกรรมที่เคยมีมูลค่าเป็นแสนล้านดอลลาร์พังทลายลงไปหมด เรื่องราวของบริษัทติวเตอร์ในจีนนั้น มันก็พลิกผันอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวครับ เมื่อรัฐนั้นออกกฎหมายใหม่ ประกาศห้ามสอนวิชาหลักเพื่อผลกำไร สถาบันกวดวิชาต่างๆนะครับก็ไม่สามารถทำกำไรได้ หรือแม้แต่ระดมทุนในตลาดหุ้นอีกต่อไป แม้จุดประสงค์หลักคือการลดภาระให้นักเรียน แต่ผลกระทบกลับรุนแรงเกินคาดครับ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง New Oriental Education นั้นก็สูญเสียมูลค่าหุ้นไปถึง 83% ในเวลาเพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น บริษัทติวเตอร์ดังๆ ต่างสูญเสียมูลค่าตลาดรวมกันเกือบ 90%ในเวลาไม่ถึงปี พนักงานจำนวนมากนะครับก็ถูกปลดออก บริษัทชั้นนำ7แห่งนั้นปลดคนออกไปรวมกันถึง 206,000 คน และนี่ยังไม่รวมธุรกิจขนาดเล็กอีกมากมายนะครับที่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่แค่ภาควิชาติวเตอร์เท่านั้นครับที่โดนกวาดล้าง ภาคอสังหาริมทรัพย์ และเทคโนโลยีก็โดนไปด้วยอาลีบาบา ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซนั้นต้องปลดพนักงานมากกว่า 10,000 คนคาวดี้การ์เด้นบริษัทอสังหารายใหญ่ก็ต้องปลดไปอีก 30,000 คนครับ ลองนึกภาพแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกด้วยการสอนพิเศษ บัณฑิตจบใหม่ที่เพิ่งได้งานทำนักลงทุนที่สูญเสียเงินลงทุนไป และผู้ก่อตั้งบริษัทที่ต้องเห็นธุรกิจที่สร้างมากับมือนั้นต้องพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา ทั้งหมดนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ สร้างความไม่มั่นคงให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆ และถ้าหากเราเป็นหนึ่งคนที่อยากเริ่มลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วก็ เราจะกล้าลงทุนในสภาพแวดล้อมแบบนี้หรือไม่ เพราะมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่า ความพยายามของคุณนั้นมันจะไม่สูญเปล่า หรือหายไปในชั่วพริบตา และแม้แต่พนักงานบริษัทเอง พวกเขานั้นก็คงรู้สึกไม่ต่างกันครับ นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของความไม่พอใจที่กำลังก่อตัวขึ้นในหมู่คนรุ่นใหม่ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดครับที่มาที่ไป มันซับซ้อนมากกว่านั้น ถ้าหากเราย้อนกลับไปในปี 1949 นะครับ ตอนที่จีนนั้นเพิ่งมีเอกราชใหม่ๆ ประเทศนี้ก็ยากจนข้นแค้นมากๆเลยครับ ถึงขนาดที่ในปี 1990 นั้น อัตราความยากจนนั้นก็อยู่ที่ 66.3% เลยทีเดียว หลายล้านคนนั้นต้องอดอยากล้มตาย GDP ต่อหัวนั้นก็อยู่ที่ 90 ดอลลาร์เท่านั้นครับ แต่สิ่งที่จีนทำได้ใน 50 ปีต่อมานี้ มันเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์เลยทีเดียว แล้วพอมาถึงในปี 2022 นะครับ GDP ต่อหัวในจีนนั้นก็พุ่งขึ้นไปถึง 2,720 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง 141 เท่าตัวเลยทีเดียว ทำให้จีนนั้นกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก มี GDP รวม 7.9 ล้านดอลลาร์ อัตราการยากจนนั้นก็ลดลงฮวบฮาบจาก 66.3% ในปี 1990 เหลือแค่ 3% ในปี 2018 ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ คนรุ่นก่อนนั้นพวกเขาต้องทำงานหนักมากๆเลยครับ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมการทำงานแบบถวายหัว และจนถึงทุกวันนี้นะครับ คนจีนเองพวกเขาก็ยังคงทำงานหนักแบบ 996 อยู่เหมือนเดิมครับ เข้างานตั้งแต่ 9 โมงเช้า ออกงาน 9 ทุ่ม แล้วก็ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ และนี่แหละครับคือวัฒนธรรม 996 ที่ใครๆนั้นก็พูดถึงกัน คิดเป็น 72 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เทียบกับค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่ทำงานกันประมาณ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แม้แต่กฎหมายแรงงานของจีนนะครับก็ยังกำหนดว่าวันทำงานปกติก็คือ 8 ชั่วโมง ทำงานได้สูงสุดนั้น 44 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่คนจีนเองนะครับก็ยังคงทำงานกันเกินมาตรฐานไปเกือบ 28 ชั่วโมงเลยทีเดียว เหตุผลส่วนหนึ่งนะครับมันก็มาจากการแข่งขันที่สูงลิบลิ่วในตลาดแรงงานจีน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ แต่ที่แน่ๆนะวัฒนธรรมนี้มันก็ได้ฝังรากลึกมากๆเลยนะครับ จนพนักงานนะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นแกะดำถ้าออกจากที่ทำงานก่อน3 ทุ่มซะอย่างนั้นแหละ และนี่นะครับคือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ในจีนนั้นกำลังต่อต้านกัน พวกเขานะครับเห็นทางเลือกอื่นๆในชีวิต พวกเขาอยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ยืดหยุ่นมากกว่านี้ และถ้าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นๆเลยล่ะ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเราต้องทำงานหนักถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน 6 วันต่อสัปดาห์ เหมือนกับที่คนจีนหลายๆคนทำกันนะครับ เรานั้นก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่สามารถลาออกได้ สุขภาพเราก็คงจะแย่ลงไปใช่ไหมครับ ความสัมพันธ์นั้นก็พังลงสิครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาให้กัน แม้แต่เวลาให้ตัวเองเราก็ยังจะแทบไม่มีเลยทีเดียว ฟังดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับมันคือชีวิตจริงที่หนุ่มสาวชาวจีนหลายๆคนนั้นพวกเขาต้องพบเจอ พวกเขานั้นไม่สามารถหลีกหนีจากวัฒนธรรมการทำงานหนักแบบนี้ได้ ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะอยากทำมากแค่ไหนก็ตามครับ เพราะมันมีเรื่องจริงที่โหดร้ายที่จีนนั้นพยายามจะปกปิดจากทั่วโลก นั่นก็คืออัตราการว่างงานของหนุ่มสาวชาวจีนครับ ที่มันพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์อีกครั้งในเดือนพฤษภาคม อยู่ที่ 20.8% เพิ่มขึ้นมาจาก 20.4% ครับ ในเดือนก่อนหน้า ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ปี 2023 นั่นแหละครับ รัฐบาลจีนเองก็เคยเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าคนหนุ่มสาวชาวจีนนะครับ 21.3% นั้นว่างงาน ซึ่งมันก็ถือว่าสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวครับ พรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็มองว่าตัวเลขเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลย พวกเขานะครับก็เลยตัดสินใจไม่เปิดเผยตัวเลขการว่างงานของหนุ่มสาวในเมืองอีกต่อไป และนี่นะครับก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบจีนๆ เพราะฉะนั้นนะครับหนุ่มสาวชาวจีนส่วนใหญ่นั้นก็เลยไม่มีทางเลือกครับจำใจต้องทำงานหนักต่อไป เพราะไม่มีงานให้ทำและส่วนมากก็จะหลั่งไหลเข้ามากันในประเทศไทย เพื่อที่จะเข้ามากอบโกย โดยบางคนนั้นก็มาในลักษณะของจีนเทาที่ไม่ได้มาพัฒนาอะไรเลย เป็นเพียงปรสิตยิ่งกว่าปิงที่เข้ามากัดกินผืนแผ่นดินไทย และดูดกินทรัพยากรบนผืนแผ่นดินนี้ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้ามา แล้วทำให้เกิดอัตราการจ้างงานในไทย ในขณะที่คนไทยบางส่วนนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำตามความฝันในการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผลิตอะไรเลย เพราะว่าไม่อาจจะต่อต้านต้นทุนที่ต่ำจากแรงงานทาสได้ แต่การแข่งขันในจีนนั้นมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยจีนที่เคยผลิตบัณฑิตจบใหม่ 9 ล้านคนในปี 2021 นั้นคาดว่าจะมีผลผลิตบัณฑิตถึง 11.8 ล้านคนในปี 2024 และนี่นะครับคือเหตุผลที่หนุ่มสาวมากกว่า 1 ใน 5 ของจีนนะครับว่างงาน นอกจากจะเป็นผลมาจากการที่คนรุ่นใหม่นะเริ่มออกมาต่อต้านการทำงานหนักแล้วนะครับ และนั่นมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีงานให้ทำมากพอด้วยนั่นเองครับ สถานการณ์นั้นมันก็อาจจะแย่ลงไปอีกครับนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง พวกเขานั้นก็ได้ออกมาคาดการณ์เองเลยนะครับว่าคนหนุ่มสาวชาวจีนเกือบครึ่งหนึ่งเลยอาจจะว่างงาน ซึ่งรวมไปถึงคนที่ไม่ได้อยากทำงานด้วย ลองนึกภาพดูสิครับว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายขนาดไหน ถ้าเกิดว่าประเทศเรานั้นยังมองตัวเองเป็นมณฑลหนึ่งของจีนอยู่ ในโลกวัตถุนิยมที่ผู้คนนั้นต่างสะสมข้าวของมีค่ากัน อวดร่ำอวดรวยกัน ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเกิดว่าคนขี้เกียจทำงานขึ้นมาแล้วก็ พวกเขาจะหาเงินด้วยวิธีไหนกันนะ เคยได้ยินไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นะมีบัณฑิตจบไปหางานยากนะครับ จนต้องกลับไปอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานแลกเงินเดือนเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ คล้ายๆกับเด็กไทยเราเลย และในตอนนี้เรากำลังพูดถึงปรากฏการณ์ Full Time Children หรือเด็กเต็มเวลาครับที่กำลังมาแรงเลยในจีน ลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนั้นน่ะ เรียนจบปริญญา แล้วเกิดหางานไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปอยู่บ้านครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านทำกับข้าว หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำธุรกิจที่บ้าน แล้วพ่อกับแม่นั้นก็ให้เงินเดือนเป็นค่าตอบแทน แล้วเราก็ไปบริหารเอาเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งคิดว่าพวกเขาน่ะไม่รู้จักโต หรือเป็นเรื่องตลกเลยนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังสิ่งเหล่านี้น่ะมันคือเรื่องราวความยากลำบากของชาวจีนคนรุ่นใหม่นั่นเองครับ ปัญหาใหญ่น่ะมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันก็คือการว่างงานนั่นนะครับ เศรษฐกิจจีนนั้นกำลังชะลอตัว บริษัทใหญ่ๆนั้นก็ปลดพนักงานระนาว เด็กจบใหม่ก็เลยหางานยากเย็นแสนเข็ญครับ แล้วทีเนี้ยพอหางานไม่ได้ก็เลยเกิดปรากฏการณ์นอนราบขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับ และการนอนราบนะครับก็คือ การที่คนรุ่นใหม่นั้นเลือกที่จะยอมแพ้ต่อระบบ ไม่ดิ้นรนหางานทำไม่ไขว่คว้าความสำเร็จใดๆอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตไปวันๆทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับพอให้มีเงินประทังชีวิตไปได้นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองน่ะอยากมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ แต่ไม่รู้นะว่าอยากมีจริง ๆ หรือเปล่า แล้วไอ้พวกเด็กเต็มเวลากับไอ้พวกนอนราบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ มันก็เป็นเพราะว่าพวกนอนราบนะครับ พวกเขาน่ะไม่มีงานทำครับ ก็เลยต้องกลับไปพึ่งพาพ่อแม่อีกครั้งยังไงล่ะ กลายเป็นเด็กเต็มเวลา full time ไปเลยทีเดียว แต่ที่จริงแล้วมันก็มีเหตุผลอื่นนะครับที่อาจจะหนักหนากว่านี้ซ่อนอยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้ ทุกสังคมนั้นก็มีความหวังจากคนรุ่นใหม่ครับ โดยเฉพาะในจีนที่เรียกว่าเซิ่งจาเล่ยะซึ่งก็มีความหมายว่าการสร้างครอบครัวและการมีหน้าที่การงานที่มั่นคงครับ ปัจจุบันนี้น่ะความหวังนี้มันก็แทบจะพังทลายไปแล้วครับทำให้พวกเขานั้นหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยกันมากขึ้น การมีบ้านในจีนนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของที่อยู่อาศัยธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันคือเครื่องหมายบ่งบอกสถานะทางสังคมของเขาอีกด้วยครับ มันเลยทำให้การซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ กลายเป็นความสำเร็จของคนรุ่นใหม่ไปเลยทีเดียว แต่ปัญหาก็คือ ราคาบ้านในจีนอย่างเมืองใหญ่ๆนะครับ เช่นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนั้น มันก็พุ่งสูงขึ้นไปจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับชาวจีนทั่วไป ราคาบ้านในจีนน่ะมันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดข้าวของในจีนยังไม่เห็นจะแพงเลย ลองคิดดูสิครับว่าราคาบ้านโดยเฉลี่ยในจีนน่ะสูงกว่ารายได้โดยเฉลี่ยถึงเกือบ 12 เท่า และนี่นะครับจึงเป็นเหตุผลที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากนั้น พวกเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เดินตามความคาดหวังแบบเดิมๆที่สังคมนั้นปลูกฝังให้ เพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้วน่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าสู่หลุมพรางทางการเงินซะยังไงอย่างนั้นแหละ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อมารวมกันแล้วน่ะมันก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือกำลังใจของพี่น้องชาวจีนครับ การออกมาเคลื่อนไหวต่างๆนั้น มันก็ไม่ได้เป็นแค่การต่อต้านรัฐบาลจีนเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังของคนรุ่นใหม่ในสังคมจีนอีกด้วยนี่นะครับทำให้พวกเขานั้นหลั่งไหลเข้ามาในบ้านเรา เพราะว่าพวกเขาจะได้มีเสรีภาพในการพูดมากขึ้น แม้ฝั่งจีนนะครับจะดูยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ อย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในจีนนั้น มันก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ ยอดขายสินค้าต่างๆน่ะก็ร่วงไม่แพ้กัน ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะคนหนุ่มสาวตกงานกันเยอะครับ ไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย มันเลยทำให้เทมูนะครับพยายามที่จะผลักดันสินค้าออกจากประเทศจีน เพื่อที่จะมาค้าขายให้พี่น้องชาวไทย ทั้งๆที่คนจีนเจ้าของแอปเองพวกเขากลับไม่ซื้อซะอย่างนั้นแหละ พอฟังดูแล้วมันก็เหมือนเรื่องตลกร้ายยังไงเลยทีเดียวนะครับพอคนในจีนนะครับจับจ่ายซื้อสอยกันน้อยลงบริษัทก็ขายของกันไม่ได้ ก็เลยต้องลดกำลังการผลิตลงครับ สุดท้ายแล้วก็จะต้องปลดพนักงานออกครับ วงจรแบบนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ของจีนต่อไปแน่นอน ถ้ารัฐบาลจีนนั้นไม่รีบแก้ไข บางคนนั้นก็อาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าคนจีนน่ะซื้อของน้อยลง ยังไงซะพวกเขาก็ยังขายให้คนไทย คนอเมริกา คนต่างชาติอื่นๆได้อยู่ ยังไงซะจีนเองก็คงจะเติบโตได้ต่อไปนั่นแหละ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นนะครับ จนกระทั่งได้อ่านงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี 1995 ครับ ซึ่งมันมีบริษัทจีนแค่ 3 บริษัทเท่านั้นครับที่ติดอันดับ Fortune 500 ได้ แต่ทุกท่านครับพอมาในปี 2023 นะครับจำนวนนี้น่ะมันก็พุ่งขึ้นไปถึง 142 บริษัทเลยครับ สูงสุดในโลกเลยทีเดียว ฟังดูแล้วมันน่าทึ่งใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านรู้กันไหมครับว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของจีนที่อยู่ใน list นี้น่ะมันมีรายได้มากกว่า 85% มาจากในประเทศเองครับ แถมบริษัทเอกชนนั้นก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ นั่นแปลว่าบริษัทในจีนส่วนใหญ่แล้ว Global 500 น่ะจะโดนผลกระทบเต็มๆ ถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัว ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณเตือนมาบ้างแล้ว ถ้าใครมีหุ้นอยู่ในนั้นน่ะก็เตรียมตัวนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมแล้วกัน เรื่องนี้น่ะมันไม่ค่อยน่าเชื่อหรอกครับ จีนเองพวกเขากำลังเผชิญกับภาวะเงินฝืดครับ ราคาสินค้านั้นก็ลดลงในเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปี ถึงจะแปลกแต่ก็จริงครับ ในขณะที่ทั่วโลกน่ะกำลังเจอกับปัญหาเงินเฟ้อครับทุกท่าน สินค้าแพงเรื่อยๆอย่างบ้านเราเนี่ย สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ราคาขึ้นซะอย่างนั้นแหละ แต่ว่าในจีนน่ะกลับตรงกันข้ามเลยครับ ราคาสินค้าน่ะลดลงเร็วที่สุดในรอบ 15 ปีเลยทีเดียว และถ้าของถูกแบบนี้มันเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะ หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ ตามภาษาคนจบป.6 แบบผมนะครับก็คือ อุปสงค์คือความต้องการซื้อครับ และอุปทานนั้นคือปริมาณสินค้า ถ้าเกิดว่ามีของเยอะแต่คนซื้อน้อย ราคาสินค้านั้นก็จะลดลงไปด้วย ในทางตรงกันข้ามนะครับ สาเหตุที่จีนนั้นมีเงินฝืดมันก็เป็นเพราะว่าคนและธุรกิจนะครับ พวกเขาเน่ะไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยครับ เศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลก และในตอนนี้นะครับ พวกเขาเองก็กำลังพยายามกระตุ้นให้คนออกมาซื้อของกันเยอะๆครับ ซึ่งมันก็ต่างจากประเทศอื่นๆนะครับ ที่พวกเขาเน่ะไม่ได้เจอภาวะเงินฝืดแบบนี้ และนี่นะครับมันอาจจะนำไปสู่วงจรอันตรายได้ คนซื้อของน้อยลง บริษัทผลิตน้อยลง พอผลิตน้อยลงแล้ว เราก็ไม่ต้องการคนงานครับ คนก็ตกงานมากขึ้น และสุดท้ายก็เกิดความไม่พอใจในหมู่คนรุ่นใหม่ขึ้นมา แต่ว่าปัญหาสำคัญนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจการจ้างงานหรือ GDP แต่ว่ามันคือสิ่งที่น่าตกใจและสำคัญกว่านั้นมากๆเลยครับ จริงๆแล้วอ่ะปัจจัยที่ว่านี้น่ะมันเคยทำหลายประเทศล่มสลายมาแล้วนะ และมันก็ยังคงเป็นปัญหาที่ใหญ่ของหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับ และผู้นำประเทศจีนน่ะพวกเขานะครับกำลังแก้ไขในสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าระเบิดเวลาทางประชากรศาสตร์ หรือก็คือปัญหาประชากรนั่นเองครับ จีนนะครับเป็นประเทศที่มีประชากรมากถึง 1.4 พันล้านคนใช่ไหมครับ พวกเขาน่ะกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ เพราะว่าตอนนี้น่ะพวกเขามี 280 ล้านคนครับที่มีอายุเกิน 60 ปีไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าเกือบ1 ใน 5 ของคนจีนทั้งหมดนะครับ พวกเขาน่ะกำลังก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ และจีนน่ะกำลังกลายเป็นประเทศที่มีประชากรสูงอายุมากที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามครับ ทั่วโลกนั่นแหละครับที่กำลังเผชิญกับปัญหาคล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรืออิตาลีไทยเราเองก็พยายามที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของจีนน่ะมันต่างจากเรานี่สิครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆน่ะมีอัตราการเกิดที่ลดลงเพราะว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นใช่ไหมแต่ในจีนน่ะกลับมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนใครซะอย่างนั้นแหละครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอพาทุกท่านนั้นย้อนกลับไปในปี 1949 กันก่อนครับ ตอนนั้นน่ะจีนมีประชากรเพียงแค่ 540 ล้านคนเท่านั้นครับ แต่ภายในปี 1980 นะครับ ตัวเลขนี้น่ะมันก็พุ่งขึ้นไปถึง 969 ล้านคน การเติบโตที่รวดเร็วจนน่าตกใจนี้นะครับ มันก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้น ไม่สามารถตามทันได้ครับ จนเกิดภาวะขาดแคลนอาหาร และเพื่อจะแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ รัฐบาลจีนน่ะจึงตัดสินใจใช้นโยบายลูกคนเดียวครับ ในปี 1980 นั่นนะครับ ซึ่งแม้จะช่วยควบคุมประชากรได้สำเร็จก็ตาม แต่ว่ามันก็ดันส่งผลกระทบร้ายแรงตามมาในระยะยาวครับทุกท่านทำให้ทุกวันนี้นะจีนก็เลยกำลังเผชิญกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียว ในขณะที่มีคนหนุ่มสาวไม่เพียงพอมาทดแทนซะอย่างนั้นแหละ และภายในปี 2035 นะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีคนจีนถึง 400 ล้านคนครับที่มีอายุเกิน 60 ปี คิดเป็นเกือบ 30% ของประชากรทั้งหมดเลยทีเดียว ตัวเลขนี้มันก็มหาศาลมากเลยนะครับ จนเกือบจะเท่ากับประชากรทั้งหมดของญี่ปุ่น เกาหลี อิตาลี แคนาดา และในไทยรวมกันเลยทีเดียวครับ และนั่นน่ะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ นโยบายลูกคนเดียวอ่ะยังส่งผลกระทบไปถึงโครงสร้างประชากรของจีนในด้านอื่นๆอีกด้วยครับทุกท่าน เพราะว่าหลายครอบครัวนะครับก็เชื่อว่าการมีลูกชายอ่ะมันดีกว่าลูกสาว ความคิดนี้นะครับมันก็ฝังรากลึกลงในสังคมจีนจนนำไปสู่ความไม่สมดุลระหว่างเพศอย่างรุนแรงครับทุกท่าน ในปัจจุบันนะครับที่จีนนั้นก็มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเกือบ 35 ล้านคนเลยทีเดียว ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมและวัฒนธรรมมากมาย ตั้งแต่การแข่งขันที่สูงขึ้นในการแต่งงาน ไปจนถึงการแย่งชิงตำแหน่งงาน และเมื่อคนแก่มีจำนวนมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจมันก็ซบเซาลงตามไปด้วย แล้วลองคิดดูสิครับว่าผู้หญิงที่มีน้อยๆในจีนนะครับก็ดันไปแต่งงานกับคนแก่ที่มีฐานะมั่นคงซะอย่างนั้นแหละ แล้ววัยรุ่นหนุ่มๆชาวจีนน่ะจะหาจากที่ไหนล่ะเนี่ย ซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าคนมันน้อยลง การแข่งขันก็จะน้อยลงไปด้วย แต่ความเป็นจริงนั้นมันกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ผลกระทบจากประชากรที่หดตัว มันก็เกิดขึ้นได้เร็วมากเลยครับ ตัวอย่างก็อย่างในญี่ปุ่นครับ มีรายงานว่ามีคนเกิดใหม่น้อยลงตั้ง 20,000 คน แถมประชากรโดยรวมนะครับยังลดลงอีกตั้ง 831,687 คนในปี 2023 ครับ จนนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะนะครับต้องออกมาบอกว่านี่นะมันเป็นวิกฤตการณ์ที่หนักหนาที่สุดของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียว มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับที่บอกว่าเมื่อประชากรวัยทำงานลดลงรายได้ของบริษัทและเศรษฐกิจของประเทศนั้นก็จะลดลงตามไปด้วย เพราะว่าแรงงานน่ะเป็นผู้บริโภคที่สำคัญที่สุดครับ ญี่ปุ่นนั้นก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของปัญหานี้ เมื่อเราดูจากกราฟนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อประชากรวัยทำงานของประเทศญี่ปุ่นนั้นลดลง การบริโภคในประเทศนั้นก็จะลดลงตามไปด้วยครับ และจำนวนบริษัทในญี่ปุ่นที่อยู่ในรายชื่อ Fortune 500 นั้นก็จะลดลงไปเช่นกัน และจากการศึกษานะครับก็พบว่ามีความสัมพันธ์สูงถึง 94% เลยทีเดียว ระหว่างจำนวนประชากรวัยทำงานที่ลดลง กับจำนวนบริษัทญี่ปุ่นที่หลุดออกจากทำเนียบ Global 500 นะครับ ถ้าดูตัวเลขกันชัดๆแล้วก็ย้อนกลับไปในปี 2000 ญี่ปุ่นนั้นก็มีบริษัทที่ติด Fortune 500 ถึง 107 บริษัทเลยทีเดียว แต่พอมาถึงปี 2023 นี่สิครับ ตัวเลขน่ะมันกลับลดลงฮวบฮาบเหลือเพียงแค่ 41 บริษัท ซึ่งมันก็คิดเป็นการลดลงเกือบ 62% เลยทีเดียวครับทุกท่าน แล้วอะไรล่ะมันเป็นสาเหตุคำตอบมันก็ง่ายมากเลยครับ มันก็คืออัตราการเกิดของคนญี่ปุ่นที่ลดลงอย่างน่าใจหายในช่วงยุค 60 และ 70 นะครับ อัตราการเกิดเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นนั้นก็อยู่ที่ 2 คนต่อผู้หญิง 1 คน ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้ประชากรนั้นคงที่ แต่ปัจจุบันนะครับอัตราการเกิดนั้นจะลดลงเหลือเพียงแค่ 1.3 เท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญนะครับพวกเขาก็บอกว่าอัตราการเกิด 2.1 นั้นน่ะมันถือเป็นระดับที่เหมาะสมแล้วในการรักษาเสถียรภาพประชากร ผลกระทบของการลดลงของประชากรวัยทำงานนั้น มันก็เห็นได้ชัดเลยนะครับจากการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ GDP ของญี่ปุ่น และถ้าเรานะครับดูค่าเฉลี่ยการเติบโตของ GDP ตั้งแต่ปี 2015 ใช่ไหมครับ ถึงปี 2023 น่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.6% เท่านั้นเองทุกท่าน และมีคาดการณ์อีกนะครับว่าตัวเลขนี้มันอาจจะลดลงไปเหลือแค่ 0.45% ในปี 2029 และญี่ปุ่นนะครับพวกเขานั้นน่ะก็ไม่ได้เผชิญกับปัญหานี้ประเทศเดียวซะด้วย เกาหลีใต้ก็เจอสถานการณ์คล้ายๆกันนี่แหละครับ อัตราการเกิดนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 คนต่อผู้หญิง 1 คนครับ การเติบโตของ GDP เฉลี่ย 10 ปีอยู่ที่ราว 2.5% และก็มีแนวโน้มนะครับจะลดลงเหลือ 2.03% ในปี 2029 อีกด้วยครับ และยังจะลดลงไปกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไทยเราไม่ไปกระโดดร่มอยู่ที่นั่น จริงๆ แล้วนะครับรูปแบบที่เห็นนี้น่ะมันก็พบได้ในหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับที่ประชากรลดลง แต่อยากให้ไปดูฟิลิปปินส์หน่อยนะครับ โอ้โห เด็กๆเนี่ยวิ่งกันให้พล่านเลยครับ โดยเฉพาะในชุมชนแออัดนะ บางคนนะครับก็อาจจะถึงแย้งเลยว่าประเทศเหล่านี้ที่เติบโตช้าก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเติบโตเร็วเกินไปในอดีต จนตอนนี้แทบจะไม่มีช่องว่างให้เติบโตแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเราลองคิดดูดีๆสิครับ ถึงแม้ว่าจะเคยโตเร็วมาก่อน แต่ถ้ายังรักษาจำนวนประชากรเอาไว้ได้น่ะ การเติบโตทางเศรษฐกิจมันก็อาจจะยังดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ หลายๆคนนั้นก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมประชากรวัยหนุ่มสาวถึงสำคัญนักล่ะ เอ้า ถ้ายังสงสัยอยู่เอาใหม่นะครับ ประชากรวัยหนุ่มสาวเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ด้วยเหตุผลใหญ่ๆ2ข้อก็คือ 1เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าประชากรลดลงเท่ากับว่ามันก็มีคนน้อยลงใช่ไหมครับ ความต้องการสินค้าและบริการนั้นน่ะ มันก็จะน้อยลงตามไปด้วยครับทำให้ราคาสินค้านั้นก็จะตกลงครับ เกิดเป็นภาวะเงินฝืด แล้วพอเป็นแบบนี้น่ะ เศรษฐกิจก็มีโอกาสจะซบเซาหรือถดถอยได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งตอนนี้น่ะที่จีนกำลังประสบปัญหานี้อยู่พอดีเลย และประชากรที่ลดลงนะครับ มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฝั่งความต้องการในระบบเศรษฐกิจนะครับ แต่ยังส่งผลกระทบต่อการผลิตด้วย ลองนึกภาพตามนะครับง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าประชากรลดลงแล้วก็แรงงานน่ะก็จะลดน้อยลงไปด้วยใช่ไหมครับ ผลิตสินค้าได้น้อยลง หรือต่อให้ใช้หุ่นยนต์ผลิตสินค้ามา ก็จะมีผู้บริโภคน้อยลงตามไปด้วย ผู้บริโภคน้อยลง ความต้องการสินค้าก็น้อยลง บริการหรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยนั้นก็จะลดลงไปด้วย ตลาดภายในประเทศนั้นก็จะหดตัวลงไปด้วยครับ ข้อ2เนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ พอคนเกษียณเยอะขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะมีคนทำงานน้อยลงแล้วล่ะทีนี้ รายได้จากภาษีที่รัฐบาลเก็บได้นั้น มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆครับ ในขณะที่บางคนนะครับหาเงินได้เป็นหมื่นๆล้านต่อปียังหาวิธีการหลีกเลี่ยงภาษีเลย แล้วลองคิดดูดิครับว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกคนเกษียณข้าราชการน่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ ในขณะที่เก็บภาษีได้น้อยลง จีนเองเขาก็เป็นรัฐคอมมิวนิสต์ครับ เขาก็รู้ครับว่าปัญหาเหล่านี้น่ะมันใหญ่ เลยต้องยกเลิกนโยบายลูกคนเดียวไปตั้งแต่ปี 2016 แล้วครับ แต่ว่ามันก็อาจจะสายเกินไปแล้วนะ ตั้งแต่ปี 2016 นะครับ ทุกครอบครัวนั้นก็มีลูกได้ 2 คน อัตราการเกิดขึ้นนั้น มันก็ค่อยๆดีขึ้นหน่อยครับ จาก 1.6 เป็น 1.96 ในปี 2021 แต่ก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานที่ 2.1 อยู่ดีนะ ก็เลยเกิดกฎหมายใหม่ขึ้นมาครับ ในเดือนสิงหาคมปี 2021 ให้มีลูกได้ถึง 3 คนเลย แต่อัตราการเกิดนั้นก็ยังอยู่ที่ 1.7% เท่านั้นเอง ทำไมล่ะครับคนจีนถึงมีลูกน้อยลงทั้งที่รัฐบาลก็อนุญาตแล้ว ผมว่าเหตุผลนะครับทุกคนน่ะก็คงรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วใช่ไหมการรับผิดชอบชีวิตคนหนึ่งคนหรือ2คน3คนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมครับ แถมลำพังจะเอาชีวิตให้รอดทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมครับทุกท่าน แล้วยังต้องมีความรับผิดชอบมาเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะเลี้ยงไหวไหมนะ แถมนโยบายลูกคนเดียวของจีนนะครับที่ทำมาหลายปีน่ะ มันก็ทำให้คนจีนหลายคนเชื่อว่าการมีลูกคนเดียวน่ะดีกว่าจริงๆ แต่ถึงการเป็นลูกคนเดียวมันจะเหงาก็ตาม แต่ว่ามันก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าเรานั้นจะได้เติบโตมา โดยการที่ไม่ต้องแย่งความรักจากใคร ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าใครนั้นกำลังลำบากอยู่นะครับ ก็ขอให้หายลำบากในตอนนี้เลย ถ้าคิดสิ่งใดที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ